พี่น้อง
เราลง
<laughs> เบิ่งลูกสาวข่อย
อยู่ในช้อปปิ้ง
ป๊าดผมคือดำปื้อๆเซาเป็นเกาหลีแล้วบ่
ยังไม่โทรมาหาคนไม่มี
เซา
อกหักจากเกาหลี
โอ้ยคือว่าจั่งซั้น
มันบ่ใส่ใส่บ่ชอบ
น้องชอบเกาหลี
เออลิๆๆๆเพิ่นเรียนน้องเพิ่น
น้องชอบเกาหลีน้องชอบเกาหลี
อุ้งอิง ไปไส
<laughs> โอ้ย
อิง
โอ้ยมาตัวนี้ แม่หน่อยตั้งชื่อว่าอีอุ๋งอิ๋ง
ไปเบิดระบุอุงอิง
วิ่งเข้าห้องน้ำตกส้วมแล้วกัน
อืม
อุ้งอิง อ๋ออันนี้มันใส่อาบน้ำบ่ได้บ่
ใส่อาบได้
ใส่อาบได้
นางคือบ่ใส่ค่ะ
อ้ายว่าย้านมันเข้าสนิมอย่าอายแพงอ้ายเลยบ่ให้ใส่อาบ
อ๋อมันเป็นสนิมบ่มันเป็นอันนั้นบ่แม่นบ่
บ่เข้าดอก
มันไม่เข้าหรอกแต่ว่า
แต่ว่าคันหม้องอื่นแล้วบ่
เอาดอกแต่ว่าขนาด
คันหาออกงานหม้องอื่นแล้วอย่าให้น้องอั่นถอดเด้อลูกมันสิลืม
เว้าสัวซื่อๆนี่ล่ะ
แล้วอันขาวๆไปไสล่ะ
อันขาวๆ
และอันอีกอันหนึ่งอันที่อันเหลื่อมๆน่ะไปไส
บ่เห็นเด้อันขาวๆนี่
อันขาวๆแม่เก็บให้มื้อคืน
แม่เก็บให้เมื่อคืนมันอยู่ในกระเป๋าของอยู่ไสนี่ล่ะ
แล้วมันมีอันแบบนี้อยู่ไส
เออแบบอันนี้แม่ อันที่แม่ติ๋มซื้อให้อันเลียนขาวเนี่ยออกกันผู้ละครึ่งอันเลียนนั่นซื้อให้เลยแต่ว่าเลียนแบบนี้บ่เห็น
เอาไปถิ่มไสแล้ว
จักหัวมันแล้ว
น่าสิอยู่ในกระเป๋าสีแดงเพิ่นนั่นล่ะ
ว่าแต่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังถอดถิ่มเลยน่ะ
มันถอดเลยมันถอด กูบท่านกับท่านตาดีได้ตาใบเสียพอเห็นก็ได้เก็บให้
นี่ของนาง
ลูกเฮาลูกข่อยและลูกเจ้า อัน ไล่การ์ตูนเพิ่นอยู่ไสบุอยู่แต่
อิหยังให้กระตูน
กระเป๋าอยู่ไสบุ เดี๋ยวค่อยหา
อันข้อยเห็นเพิ่นถอดถุงน่องเนาะอัน
กันแดดอันนี้ใช้โคตรดีอ่ะ
ม้วนว่าแม่นโรตีข้อยเซากินโรตีเลยว่ะ
ไหนลูก ซื้ออยู่ไส
เอาก็มันเป็นของครีมนี่แหละ
โรตี
เอามันมีกันแดดด้วยเหรอ
บ่
มีกันแดดด้วย
อันใด อันใด
ก็ของยี่ห้อนี้แหละนี่
มันมีกันแดดแถมมาให้บ่แม่นบ่
ซื้อต่างหาก
บ่แม่นมันแถมมาให้
ไม่มันเนียนมันมาตั้ง
มันมีอันน้อยแถมมาอยู่ใด
อันน้อยนั่นที่ฉันเอาให้นั่นดิที่เอาไว้น้ำให้เอาไว้ให้น้ำจอนั่นดิ อันน้อยไหมแต่มันบ่เป็นกันแดดมันเป็นมอยเจอร์
อันหลอดน้อยๆอัน เออ
เดี๋ยวก็เข้าไปหลังเวทีแล้วล่ะพี่น้อง
หลายอันเลยก็ซื้อบ่ถูก อันนี้อ่านว่าหยังนี่
สิทาครีมแต่ละเที่ยให้
อันนี้อ่านว่าหยัง
พี่ภูมิบุญเด้ออันนี้ให้
นี่อ่านว่ายี่ห้อหยัง
ให้เบิ่งดู
อิหยัง
เฮียโก
เรียนมาหน่อย
มันแปลว่าหยังล่ะ
มันแปลว่าครีมนั่นล่ะแต่บ่อ่านยี่ห้อมันบ่เป็น
เฮียโก
ทาแป้งฝุ่นนะ
<laughs> อ่ะแป้งกับยี่ห้อเดียวกันติ
ว่าสิเรียนจบสูงๆแหน่ก็
อันนี้แป้งกันแดด
จบบ่ได้คืออันจบก่อน
ของซาซิ
เขาหูแนวจิกวิกจกหลอกมาซ่าเราแม่ติ๋มเราบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยัง
มีครีมกันแดด
ตกกำแพงก่อนเลยจบซ้ำ
โอ้ยตัวหนังสือให้อ่านไหม หน่อยคักหน่อยแน่
เดี๋ยวลิงน้อยก็สิออกห้องน้ำมาแล้วพี่น้อง ผมดำก็เปลี่ยน
เพิ่นทาครีมบ่ล่ะมื้อนั้น
ทาอยู่
ไผล่ะ
ตกเข้ามาตอนเขาทักไป ครีมทำไมไม่เอาไปเอาที่ไหนทา
เออตก
หนูทาก่อนออกมาแล้ว
หนูทาก่อนมาแล้วพุ่นน่ะเพิ่นว่าคนนี้ก่อน
เออเออ <laughs> มีการตอบเสียงแข็งอีกต่างหาก
หนูทาก่อนออกมาแล้วพุ่นน่ะเพิ่นว่า
รวยเก่งๆแน่น่ะ
เออ
ไหลลึดไหลเลียพุ่นแหล้วเพิ่น
เออรวย
แสดงมาทาอยู่แม่นบ่
ค่ะ ทาก่อนออกมามื้อเช้าพี่หมออิงก็ให้ทา
ถ้านางท่านี่นางสิมั่นใจโลดดอก
ว่าอยู่คืออั่นกระปุกวางโกงโทอยู่นี่คือบ่ทันได้เอาไป
คันบ่ท่านี่ก็สิอ้ำๆอึ้งๆ ละเอียดกว่าผู้หญิงหมดเด้อพี่น้องแม่ติ๋ม
เพิ่นถามอยู่หนูเอาไปแต่แปรงสีฟันเด้นี่เพิ่นว่าก็เลยว่า
จริง
แปรงสีฟันแม่ ลักแปรงสีฟันแต่ว่าอยู่เอ๊ะแปรงสีฟันหายไปไสคือจั่งแม่บ่เคยแม่เป็นคนรอบคอบเดะกับเรื่องพวกนี้แม่สิเตรียมตลอดเลย เอ๊ะคือจั่งเอาแปรงสีฟันมาไว้อยู่เพราะว่าบ่เคยลืมแปรงสีฟันมันต้องแปรงทุกมื้อมื้อใดบ่ได้แปรงคือมันอยู่บ่ได้นะ
เออ
มันต้องแปรง
มันต้องแปรงจั่งใดก็ต้องแปรงหาจั่งใดก็หาบ่เจอแปรงสีฟัน
เออ เพิ่นหยุมเอาของแม่ไปติบัดนี้
ไผ แม่นมื้อเช้านี่ก็หาอีกบัดนี้นางก็เลยมาถามว่าสีหยังแม่ แม่แปรงสีฟันแม่นั่นสีหยังเพิ่นว่า
อันแม่หานั่นติ
เออ
รู้แล้วว่ามันลักเอา
แต่ว่านางก็บ่บอกนะว่าอั่น
เออ มันก็หัวอยู่เด้
เออหัว
มันก็หัวอยู่เด้
สีหยังแม่แปรงสีฟันแม่นั่นสีหยังสีหยังเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้แท้เพิ่นลักไป ลักแปรงสีฟันแม่ไปแปรง
<laughs> ลิงน้อย
บัดนี้ก็เลยซื้อมาให้เป็นอันประจำตัวเพิ่นแล้วแปรงสีฟันน่ะซื้อหลายหลายจะเอาไป
โจร
แต่ในกระตาข่อยนี่ประมาณ3อันแปรงสีฟันนางน่ะ
ถิ้มไสบุ เอออยู่ในเทิงรถก็มีสระเต็มอยู่
เพิ่นน่ะ
มาแล้ว
อันเว้าพื้นคนลักแปรงสีฟัน
เออ
วันนี้ไปสงกรานต์เนี่ยไปสงกรานต์
เอ
ย่างงามๆแหน่
อย่างงามๆย่างไหม
โอ้นุ่มยางแบบดัดจริตบ่เป็น
ย่างเอาขาหัวเข่าออกข้างนอกเวลาย่าง
ย่างคือข่อยขาโค้ง คนขาโค้งมันย่างจั่งซี้ล่ะ
ย่างก้มตุสุตุสุไปได้คืออันคือย่าอุ๋งอิ๋งคือย่าเวลาย่าง
ผู้เฒ่าน้อยมาเกิดพี่น้อง เพิ่นเห็นต้มอึ่งเพิ่นก็จ่มอยากอยู่น่ะ
ตอนนี้อึ่งหาบ่ได้เพิ่นว่าอันแชตไปหาน้าตุ๊เพิ่น
อยากกิน มันไม่ใช่ยาม
เออ
มันไม่ใช่ยาม
น้าตุ๊เพิ่นอันไปหาอันนั้นนะหาเอี้ยนน่ะนะหาปลาไหลเพิ่นเลยยกขึ้นมาเพิ่นก็โพสต์มาก็เลยบอกว่า
<laughs> พันแล้วอยู่พี่น้อง พันได้แล้วอยู่ป๊าดคือวิงวิงแท้
หน้าใสขึ้นอยู่นี่
หาอึ่งให้น้องแหน่ก็เลยว่า
ใส่เว้ย
นี่ไงแม่
อันนี้คืออะไร
นี่กันแดด
อันนี้บ่ใส่เอามาให้บริจาคเนี่ย
ที่มันแถมแม่ ที่มันแถมแม่ ที่มันแถมมา
ที่มันแถมมา
อันเดียวกันนี่แต่ว่ามันเป็นหลอดเล็กเฉยๆนี่
นี่เอาเอือมาให้ไม่มีติมนึง
คือจังฉันก็ได้อยู่เนี่ยล่ะอันหลอดหน่อยนี่
อืม
ได้มาจาก
มันแถมมาจากอันโหลดหนึ่ง
มันแถมมาสองอันก็เลยเอาให้อันนั้นอันนึงเอาให้อันนี้อันนึง
โฟมล้างหน้า
ป๊าดคือปุยลุยแท้
ใส่เบิ่งดูอีหลาทาครีมจั่งใดยามมื้อเช้า
เออ
บ่ทันได้ทา
เอา
เออ
มันฮอดแล้วติสงกรานต์
ทาอยู่ หึ
เพิ่น
มันบ่ทันได้ฮอด
ฮอดแล้วบ่
เพิ่นซื้อให้แล้วเด้เพิ่นซื้อแจกแล้วเด้ก็สิได้ใช้ซะ
เออก็เลยใส่
บ่แม่นมันโซสะดืออยู่บ่หั้น
บ่ได้สู้ สิสู้หยัง
ปิดตัวมันมีกระดุมปิดอยู่
เห็นบ่พี่น้องแม่นี่สแกนคักสแกนแน่เด้สิใส่ชุดอีหยังนี่น้องบ่ได้ใส่ซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้
อ้ายเซาเป็นเกาหลีแล้วเด้
บ่แม่นจ้าคันใส่โป้หลายก็ย้านเพิ่นว่าน้องจั่งซี้นะก็เลยแบบ
โอ้ยบ่ได้ใส่ดอกแม่เอ้ย
เช็ดดีๆปลายผมน่ะ
สุดเอามาบ่มีสุดโป๊ดอก มีแต่กางเกง
นี่ นี่
เด้
แต่บ่ให้ใส่
ตัวใดล่ะเอามาสุดโป๊มันสิมีหนูก็เบิ่ง
นี่ แม่เอาคัดออกแล้วจั่งเอามาให้
ก็บ่มีหนูพับแต่เอาตัวที่แม่เอามาให้น่ะ
นั่นล่ะ อย่าเฮ็ดหน้าผากย่น
อ้าว หนูก็อยากไปเป็นเกาหลีได้เดี๋ยวนี้
ทาไปครีมนั่น
ไม่เป็นเกาหลีแล้วใช่ไหม
บ่เป็นเกาหลีแล้ว
โอ้ยแต่ก็หนูชอบ
เกาหลีมีผม
ป๊าดแต่ว่า
เกาหลี
ดำบ่
พี่ภูมิคือหน้าไม่ลอยดิแท้ใส่ใส่ใส่
นั่นหัวเริ่มเป็นอีกแล้วนั่นอุ๋งอิ๋งต้องไปซื้อยามาให้อีกแล้วนะ หัวเริ่มเป็นคราบอีกแล้ว
ใส่เบิ่งดูป๊าด
โอ้ยอย่ามาเบิ่งไก่หลาย
ปุยลุยอยู่พ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยลุยอยู่
ไอ้ ถ้าอยู่สตอกได้สติ๊กอีกเด้
ถ้าละเนาะเขาผู้งามเนาะ
ใจเอาทาตัวใดเนี่ยพี่ภูมิ
อืม
อันใด
เอาคือไปทาตัวไหนก่อน
กันอ้ายเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เจ้าของ
ตัวไหน
ครีมมันเป็นครีมทาอยู่บ่
ก็เฮ็ดตั่ว
ทาอันนี้ก่อนแล้วค่อยทากันแดด
ทาหน้า ทาครีมบำรุง มอกกะลักเกอะ
อืม
กระปุกนี่ใช้ได้จักเดือนนั่น
โดนแล้วมันใหญ่
เอาลองเบิ่งใส่เล็กจักเดือน
คือบ่โงยใส่โลด
มัน
ว่ามันเครื่องปีบ่เด้ ปลูกไงบัดนี้
มันอันแม่ซื้อมาสองบ่แม่นบ่
สองอีกอันหนึ่งขั้นแกะจักอย่างอยู่
แม่ อย่าฟ้าวแกะเถอะใส่อันนี้ให้หมดก่อน
แต่อันนี้ก็บ่ทัน
โอ๊ยคือทาหลายแท้
เออทาฉ่ำๆไปเลย
ทาฉ่ำๆไปเลยลูก มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลาย ครีม
สิบ่ได้ซื้อเป็นถังเลยบ่
ตามซอกจมูกตามซอกจมูก
โกยกินนำพร้อมแหน่มันสิได้ผล
มันทาตัวนำได้ก็ได้ อันนี้
ทาได้เบิดเลย
แต่ว่าเราก็แยกทาล่ะวะ
แต่ว่าหน้านางเนียนขึ้นบักคักเด้อพุ่น
อย่าไปย้อง อันที่เนียนเพราะหยังกดสิวออกจ้า คันบ่กดหัวก็ฝังอยู่จั่งซั้นน่ะไปแกะอีกแล้วเห็นบ่
ฟัง
มือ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 
อืมต้องบีบเอา
เพราะว่าหัวสิวมันเป็นหัวสิวฝังข้างในอะนะมื้อนั้นแม่กดออกบักหลายหนึ่ง บัดนี้เห็นบ่มันก็เนียนเวลาแต่งหน้าเนียนกริบเลย
หลังด้วยหลังก็เป็นสิวเป็นหัวแข็ง
เพราะบ่อาบน้ำ
น่าจะกด
เสื้อในนั่นเปลี่ยนพอเทื่ออยู่
เปลี่ยนไปเสือในละอุ้ย นี่ไปที่กลาง
เปลี่ยนจ้า
ก็ติดลิขสิทธิ์
บ่
เศร้าเว้าอะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เหรอ
อืม
อันนี้ส่องกระจกทานะ
ชามเลย
ทาหน้าจ้า
หน้า
เดี๋ยวให้มันอันนี้มันซึมก่อน ซึมไหมทำหน้าซึมสิ
อันนี้ล่ะ
อันนั้นทาตัวทาหนามันแล้วก่อนเนี่ย
มันเดี๋ยวเป็นยางๆไป
ทาตัวไปเลย
โอ้ยคือเมื่อยแท้ แบตนี่ก็เบิดดีดี
เขาสิเอิ้นอีดอกวะ
อิหยัง
ใส่ไปโลด
เอาก็ใส่ได้ใส่แล้วก็ใส่โลด
เขาใส่กันเบิดบ้าน
เขาใส่กันเบิดบานเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิใส่เป็นเพื่อนอยู่
ไปใส่เดี๋ยวแม่
ใส่อยู่เด้อ
เออสิใส่เป็นหมู่ดอก
สิใส่เป็นเพื่อนอยู่
แต่ตอนใดดอก
ถอดตัวนี้ออกอยู่นี่
อันถามแหน่อัน
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
คุณหมอเอ้ยยาน่ะสิตุนไว้จนเบิดอายุพุ่นบ่
อย่าลืมกด
เอาแม่หมออย่าให้เขาได้ว่าให้เด้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เดี๋ยวไปเอามาก่อนให้ผู้ละสามสุดเลยมื้อนี้
ใช่ป่ะเนี่ย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณ
มาเฮ็ดบาป
ของไผเนี่ย
ค่ะ
หาเลย